คุณเมธารัตน์วงปานครับพัฒนาการอำเภอหันคาครับ คุณจินตวดีนพยา
นอนเลยนะคะในวันนั้นนะคะทางสภาวัฒนธรรมนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านแม่ประวง
อาหารคาวก่อนนะฮะ อาหารคาวเราจะเริ่มไปที่อาหารคาว
ทาง เป็นงานที่ทางท่านท่องเที่ยวและทางผู้นำรับผิดชอบนะเรา <laughs> เดี๋ยวดูผ้านะดูผ้าของแต่ละอำเภอนะครับก็
จังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยผู้ช่วยแล้วก็ผู้ นะคะโดยที่คุยกับ
เดี๋ยวต้องบอกว่าเขาจะต้องเริ่มจากวัตถุดิบก่อนนะอันแรก
อันแรกนะคะก็จะมีวัตถุดิบในท้องถิ่นใช่ไหมคะมีทั้งต้องบอกว่าอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีอาชีพแบบประมงอะไรอย่างนี้เป็นหลักเลยนะคะแล้วก็เลยมีกรรมวิธีนะคะโดยการนำปลาเนี่ยมาทอดใช่ไหมคะแต่ว่าต้องทำยังไงก่อนนะคะ
เราขั้นแรกเลยนะคะเราเอาปลามาทำก่อนนะคะทำความสะอาดนะคะ
จ้ะใช้ปลาอะไรคะพี่ขา
ปลาสร้อยก่อน
ปลาเล็กปลาน้อยปลาสร้อยปลาอะไรอย่างนี้จ้ะ
แล้วก็เราก็จะมีพริกแกงเครื่องแกงของเราก็จะมีมะกรูดนะคะ หอมกระเทียมกระชายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เกลือแล้วก็กะปินิด
เอาทุกอย่างมาสับรวมกันเหรอคะโอ้โหเอาไปตำก่อนนะคะให้เป็นเครื่องแกงนี่ตำเป็นพริกแกงแบบนี้อ๋อแล้วใส่ปลาตอนไหนคะใส่ปลาไปด้วยเลยอ๋อ
พอเรา
รวมไปเลย
เสร็จแล้วเราก็เอาปลามาโขลก
อ๋อเอาปลามาโขลกทีหลัง
ให้มัน
อ๋อให้มันเหนียวใช่ไหมคะอุ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
แล้วก็เป็นดั้งเดิมของเราเราก็จะใส่ข้าวเบื่อด้วยนิดนึง
ข้าวอะไรนะคะ
ข้าวสารที่เราเอามาแช่ค่ะ
เขาเรียกว่าข้าวเบื่อ
ใช่ค่ะ
ไม่เบื่อนะแม่เบื่อเฉยๆข้าวเบื่อแต่ยังไม่เบื่อนะคะอ๋อมันจะหอมใช่ไหมคะอุ้ยเป็นเทคนิค
ไม่เบื่อ มันจะได้กรอบ ค่ะหอมแล้วก็กรอบ
กรอบอ๋อใส่แล้วก็คือตำแล้วตำใส่ตอนตำ นั่นแหละแล้วก็ทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอามาทอดผสม ถั่วแล้วก็ กะเพรา
ใส่กะเพราไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วพอทอดเสร็จแล้วถึงจานนี้คือโรย
เราต้องโขลกตำให้เหนียวเหนียวก่อนใช่
ตำให้เหนียวหนูว่ายากที่สุดคือต้องตำให้เหนียวนี่แหละใช่ไหม
ไม่เหนียวแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลง
คนไหนคนตามคะคนไหนคนตามด้วยกันโอ้หนูจะไม่หือกับอำเภอนี้เลยค่ะว่าน่าจะแข็งแรง <laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็พอตำเหนียวแล้วปุ๊บเนี่ยถึงจะใช้ได้
ค่ะพอตำให้เหนียวเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดกะเพรา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะตำโขลกให้มันเหนียว
ค่ะ
เราก็เอามาทอดได้
มันหน้าตาแบบเป็นรูปไหนคะแม่คะ
ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ
นี่คือวัตถุดิบ
ใช่อันนี้จะเป็น
ทำไมเราต้องใช้จาวตาลด้วยล่ะแม่คือตาลเยอะเหรอที่นี่ที่
ลูกตาล ถ้าสัพยาจะมีต้นตาลเยอะแล้วก็
ต้นตาลเยอะ
วัตถุดิบก็จะมีอยู่ที่สัพยา
ค่ะ วัตถุดิบในพื้นถิ่นคือจาวตาลคือตาลเนี่ยแหละนะคะแล้วก็วิธีการทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็วิธีการทำเราก็จะเอาจาวตาลที่งอกใช่ไหมคะแล้วก็ไปแช่น้ำไว้ประมาณ 4 เดือน
ค่ะ โอ้
แช่ไว้4 เดือนเลยค่ะ
คุณแม่4 เดือนเลยเหรอ
เอาจาวตาลที่มันเนี่ยที่เป็นลูกสุก
ค่ะ
ค่ะเอาไปแช่น้ำไว้ประมาณ4
แช่น้ำ
เดือน
โอ้โห
แล้วก็เอาขึ้นจากน้ำมาทำให้งอก
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ ค่ะ พองอกเสร็จแล้วเราก็จะมาตอนใช่เราก็มาตอน
งอกคือเป็นรูปนี้ ค่ะ
ตัดให้สั้นแล้วจะได้เนื้อจาวตาลที่อร่อย
ได้โอ้โหพอผ่าออกมาข้างในเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะมีลูกขาวๆตรงนี้ด้วยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะไม่เคยเห็นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าตอนที่ยังไม่แก่ก็ที่มันจะเป็นลอนตาลนะคะ
ค่ะอ๋อ
อันนั้นแหละค่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วค่ะอันนี้ก็คือจาวตาลเสร็จแล้วปุ๊บได้จาวตาลมาทำยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็คือพอได้จอตาลมาแล้วแต่ก่อนนั้น จะมีแต่เม็ดขนุนถั่ว
อ่า
อะไรใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้จาวตาลเรามันเยอะพอเยอะแล้วตอนนี้เราเวลาตอนแรกเรากระเทาะแล้วมันแตกไง
ค่ะ ค่ะ
สองซี่
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าจะทำไงดีทิ้งไปมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าไม่มีค่าใช่ไหม
อ่า ค่ะเสียประโยชน์เปล่าๆเนาะ
แล้วก็เลยลองมากวนแทนถั่ว
ค่ะ
ค่ะก็เลยพอกวนแล้วก็ลองให้คนชิมดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองออกขายแล้วก็ ตลาดก็ต้องการ
โอ้สรุปได้เป็นเมนู signature ของเราเลย
ตอนแรกก็จะเป็นเม็ดขนุนก่อน
แต่ข้างในเนี่ยไม่ได้เป็นถั่วข้างในเป็นจาวตาล
จาวตาลอันนี้เลย
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยต้องมีได้หลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะเป็นเหมือนเม็ดขนุนแบบนี้
ค่ะตอนแรกทำเป็น ตอนแรกทำเป็นเม็ดขนุนก่อน
ค่ะ
แต่นี้พอมาเราก็ เม็ดขนุนมันก็เริ่มแบบ
มีเยอะมีเยอะทั่วไป
มีเยอะแล้วใช่แต่ก็ไม่มีใครทำนะคะมีที่สัพยาที่เดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เลยมาลองแปรรูปแบบให้มันเพิ่มรสชาตินิดนึงใส่ไข่เค็มเข้าไปข้างใน
โอ้โห
นี่ไงคะก็จะดูเห็นไหม
ไส้ข้างในจะเป็นนี่เลยค่ะเหมือนขนมเปี๊ยะนะ
อ่าจะเป็นไข่เค็ม ค่ะ ค่ะ
สีสันสวยงามมีไข่เค็มแล้วด้านในเป็นจาวตาลแบบนี้โอ้โหเลิศมาก
ค่ะก็เลยเป็น ค่ะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของสัพยา
ยอดเยี่ยมเลยนะคะท่านไหนอยากชิมจาวตาลไส้ทะลักยังไม่เคยชิมหน้าตาเป็นยังไงมาที่สัพยาของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ลอง